Signature Slim เป็นโปรแกรมลดน้ำหนักที่แตกต่างจากวิธีอื่นๆ
เมื่อก่อนนี้เคยลดน้ำหนักด้วยการทานยาแล้วมันเกิดโยโย่น้ำหนักขึ้นเยอะมาก
ขึ้นจากทานผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งแต่พอหยุดทานก็รู้สึกจะขึ้นมาเยอะมากค่ะ
ใช้ยาลดน้ำหนัก หลังจากนั้นมันเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่าตัว ผลข้างเคียงมันเยอะ ต้องเปลี่ยนวิธีอย่างอื่นดีกว่าค่ะ
วิธีนี้ไม่ต้องทานยาลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ระหว่างการทำโปรแกรมจะมีทีมแพทย์ที่คอยออกแบบโปรแกรมให้เหมาะสมสำหรับแต่ละบุคคล
ต้องบอกทุกๆคนเลยนะคะว่าที่นี่คือที่ที่ถูกทางจริงๆมาที่นี่ทีเดียวจบ
อันนี้การันตีได้เลยสุขภาพดีนอนหลับสบายที่นี่มั่นใจได้เลยนะคะ confirm ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
Signature Slim เป็นโปรแกรมการลดน้ำหนักแบบปลอดภัยที่ได้ผลจริง ลดเร็ว ลดจริง ปลอดภัยไม่โทรม
โปรแกรมนี้ดีจริงๆนะความรู้สึกหนูก็รู้สึกว่ามันว้าวอ่ะก็แค่สองอาทิตย์เองก็ลดเกือบสองโลแล้วอะไรเงี้ยโดยที่เราก็ไม่ได้แบบว่าต้องออกกำลังกายหรือว่าต้องทำอะไรก็กินปกติ
โปรแกรม Signature Slim เนี่ยพี่หญิงแนะนำเลยค่ะว่าดีจริงๆค่ะ
ไปทำอย่างอื่นน่ะ ผลตอบรับกลับมามันไม่ดีเท่า Slim Signature เนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งมันดีตรงที่ว่าผลข้างเคียงมันไม่มี
แล้วก็ดูแลตลอดระยะเวลาการรักษาที่เข้าโปรแกรมนี้กับทีมแพทย์ที่ดูแลเรื่องการลดน้ำหนักโดยตรงนะคะ
มาทำเถอะเห็นผลแน่นอน คุณหมอลูกหนูสุดยอดมาก
คุณหมอลูกหนูดูแลดีมากนะคะอันนี้พี่หญิง confirm ค่ะรักคลินิกที่นี่ค่ะ
อันนี้พี่จุ๋ม confirm ได้เลยค่ะมาที่เนี่ยไม่ใช่ว่าโทรมค่ะมีแต่สวยและความสวยจะเพิ่มขึ้นลองดูค่ะ